คอยาวหางยาวกินพืช
คอยาวกินพืช นี่อยู่ในหนัง Jurassic Park เลย นี่คือเพียงแค่ท่อนขานะ
กกขาหลัง
ขาหลัง
ไดโนเสาร์เต่าล้านปี
ไดโนเสาร์ เต่าล้านปี
หินดำ
หินดำคืออุกกาบาต
คำดิบ
คำดิบคือแร่ทอง
มา
อยู่ที่นี่
แมนสัตว์ที่เกิดขึ้นในยุคไดโนเสาร์อยู่ในประเทศลาวเฮา
พอจะบอกไหมครับว่าอันเนี้ยอายุเท่าไหร่
อายุเพิ่นมันมีอายุสิบล้านปี
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แขวงสะหวันนะเขตที่นี่ขึ้นชื่อมากเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องไดโนเสาร์นะครับ เพราะว่าเป็นแขวงแขวงเดียวที่เราเจอไดโนเสาร์ครับ แล้วที่เมืองไทยก็จะค้นพบไดโนเสาร์เหมือนกันอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ แล้วก็อยู่ที่โคราชนะฮะที่นั่นก็จะขุดค้นพบเหมือนกันแต่เป็นคนละสายพันธุ์ แต่ที่นี่เราขุดพบในซากที่ค่อนข้างสมบูรณ์ สะหวันนะเขตเนี่ยเป็นแหล่งไดโนเสาร์วันนี้ก็เลยอยากมาเรียนรู้เลยและอยากให้ทุกคนได้รับรู้เลยว่า
เจ้า
จริง ๆ แล้วมีกี่สายพันธุ์ขุดเจอยังไงวิธีการยังไง
เจ้า เจ้า
ถามก่อนแล้วกัน
เจ้า
ขุดค้นพบกี่สายพันธุ์
ปัจจุบันฮอดปัจจุบันค้นพบอยู่หกสายพันธุ์
หกสายพันธุ์
แมน
อยู่ในนี้
แมน
เดี๋ยวเราจะได้เห็น
เจ้า
โอ้
ก่อนเมื่อค้นค้นมันมันเป็นแต่ละช่วงแต่ละระยะการขุดค้นมันมีอยู่สามระยะ
อือฮึ
ระยะทำอิฐมันแต่ปีร้อยสามสิบหก สามสิบเก้าสมัยเฮาเป็นหัวเมืองขึ้นฝรั่งพุทธ
โดย
ค้นพบในสมัยนั้นมันมีอยู่สองสายพันธุ์ชนิดโซโลโปลีและอีกัวโนดง
อืม อ๋อเป็นพันธุ์เล็กพันธุ์กลางหรือพันธุ์ใหญ่
พันธุ์เล็กและพันธุ์ใหญ่
พันธุ์เล็กและพันธุ์ใหญ่โอ้
และระยะที่สองมันปีร้อยเก้าสิบห้าปีสองพันนี้มันเฮาลงไปขุดค้นกันพบอยู่สี่สายพันธุ์หรือว่าสี่ชนิด
อืม
มีชนิดโซโลโปดอีกัวโนดง
อืม อืม
ซิตาโกซอ
อืม
และเตเลโปดเตเลโปดหมายความว่าตัวที่เล็กนั่นแหละ
อืม โดย
ระยะที่สามปีสองพันเก้าหาสองพันสิบสองนี้
อือฮึ
เฮาค้นพบอยู่สองสายพันธุ์ชนิดสไปโนซอและชนิดฮาโดรซอ
โอ
รวมทั้งหมดเป็นอยู่หกชนิดหรือหกสายพันธุ์
้ อ่า เมื่อกี้ผมได้ยินแต่ละซิดนะเนี่ยนึกไม่ออกจริง <laughs> อยากให้พี่พาเข้าไปดูเลยแล้วกัน
เจ้าเชิญเลยเชิญเจ้าเจ้า
นะปาอยากเข้าไปดูเลย <laughs> ถ้าพูดถึงที่เมืองไทยเนี่ยที่เมืองไทยลักษณะเนี่ยอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างพี่
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
แต่นครราชสีมาซึ่งว่าข้าพเจ้าได้ไปร่วมงานแม่น
นครราชสีมา ไปแบ่งปันความรู้กัน
แม่น
อ่าโอ
ไป้ซึ่งว่าเขามีของที่ระลึกอยู่ในตู้แต่ว่าไปยั่งยืนว่าเขาได้ไปร่วมงานเพิ่น
อ๋อจาก อ๋อโดย
ผู้เวียงสิริโทเน่แต่ว่ามันกาฬสินธุ์นั่นแหละ
อ่า อ่าที่กาฬสินธุ์
ต่อมากับนครราชสีมา
อ่าโดย
ก็จะมีของที่ระลึกเป็นของยั่งยืน
อ่าได้นำมามอบกันให้ด้วย
เจ้า เจ้า
แสดงว่าพี่เก็บบันทึกไว้ทุกอย่างหมดเลยอ๋อ
แม่น อันตัวนี้เนี่ยคันสิว่าตัวนี้มันบ่แม่นว่าไดโนเสาร์อันนี้มันเป็น
จะเรียกว่าฟอสซิลได้ปะไม่ใช่
แม่นฟอสซิลฟอสซิลแล้วมันบ่แม่นกระดูกและสัตว์ที่หลายๆล้านปีเพิ่นเบิ่นกระดูกแล้วเพิ่นเอาฟอสซิล
มันคือฟอสซิลนะ อ่าแต่ฟอสซิลยังดูเป็นโครงๆของหัวกะโหลกของกระดูกอยู่เด้แต่มันแต่มันไม่ใช่เป็นรูปทรงของตัวใช่ปะอ่า
แม่น แม่น แม่น
แล้วพอจะบอกได้ไหมพี่ว่าชิ้นส่วนของฟอสซิลนั้นนะเป็นของสัตว์ชนิดใด
ตัวนี้มันตัวคือตัวนี้มันของสัตว์ชนิดอีกัวโนดงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม
อืม
ชนิดทำอิฐของโลกเกิดก่อนไดโนเสาร์อันนี้ซึ่งเขาได้มาจากแพงหลวงพระบาง
อ่านี่ไงบอกเลยเนอะได้มาจากหลวงพระบางเด้อ
แม่น แม่น
อืม
ซึ่งสัตว์ชนิดนี้เพิ่นหายสาบสูญจากโลกเขาไปได้สองร้อยห้าสิบล้านปีแล้ว
อืมโดย
ตามหลัก อายุของหลักอันสัตว์ดินทางธรณีศาสตร์
อ่า
ยังยืนว่าต้นสัตว์ชนิดแม่นหรือว่าดินหินชนิดนี้มันมีอายุอยู่สองร้อยห้าสิบล้านปี
โดย
ซึ่งเป็นสัตว์ดินสีม่วงคือเห็นนี่แหละ
อ๋อ โอ้มีรูปเลยนะ
แม่นผู้ผมจะเป็นขึ้นแนวนี้
ว่ารูปทรง อ่าสัตว์เนี่ยเป็นรูปทรงแบบไหนเด้โอ้เห็นเลยนะ
แม่น จึงได้กระโหลกและแขวแขนขาเพิ่นอันนี้สัตว์ที่เกิดขึ้นในยุคไดโนเสาร์อยู่ในประเทศลาวเฮา
อืม
ก่อนไดโนเสาร์มีหยังเกิดขึ้นหลังไดโนเสาร์แล้วมีชนิดได้เกิดขึ้นเพื่อเขาจะอธิบายชาวโลกรับรู้
อืม อื
ว่าสัตว์ที่เกิดก่อนไดโนเสาร์มีหยังไรหลังไดโนเสาร์มีหยังเกิดขึ้น
ม อืมใครขุดค้นพบเราจะรู้ทันทีว่าอดีตเป็นมาอย่างไร
แม่น
ผมก็เข้าใจว่าโอ้โหอยากดูกระดูกไดโนเสาร์ที่เป็นตัวตัว
เจ้า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าเนี่ยมันอยู่ตรงร่องรอยชิ้นส่วนที่เราเจอเจอชิ้นเล็กๆก็ทรงคุณค่ามากๆเลย
แม่น แม่นแขนขาเพิ่นอันกระดูกคอต่อกระโหลกหัวแขวเพิ่นสีดำๆซึ่งไม่ออกทั้งสองขาคือแขวหมูป่าคือเห็นในรูปภาพนั่นแหละ
โดย
ซึ่งเพิ่นลงลงสำรวจอยู่ในสามแขวงมีเสียงขวงจำปาสักและสะหวันนะเขต
อืม อืมพอจะบอกไหมครับว่าอันเนี้ยอายุเท่าไหร่
อายุเพิ่นมันมีอายุสิบล้านปี
อ๋อตรงนี้มีเขียนไว้เลยนะ
สัตว์ดินสีเหลืองมีอายุอยู่สิบล้านปี
คือปลาเป็นปลาน้ำจืดด้วยนะสิบล้านปีแต่อันนี้รู้ได้ไงเป็นปลาน้ำจืดอ่ะ
แม่น ผ่านผ่านการค้นคว้าวิจัยของเสี่ยวซานฝรั่งเศส
อ๋อเขาเจ้ามารู้ว่าปลาน้ำจืดมันจะมีกรดข้อ
แม่นมาประจำแหน่แม่น
มันมีกรดเกลือหรืออะไรบางอย่าง
แม่นแตกต่างแล้วแม่นแม่นแม่ตามความจริงก็คือว่าในนั้นเพราะว่ามีความแตกต่างระหว่างสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็ม
อันนี้ผมเดาเด้อ อ๋อ
จะมีความเอกลักษณ์แตกต่างกันคือคนอาซีคนเออโรปจะมีห่างกายเนื้อหนังสีสันจะแตกต่างความแตกต่าง
อ๋อสมบูรณ์มากๆเลยชิ้นนี้แบบโอ้อยากให้เด็กๆเข้ามาดูเลยเด้
แม่น เจ้า
<laughs> จริง
ตัวนี้มันเต่าน้ำจืดเท่าอันนี้เต่าสามโต ซึ่งเขาบอกว่าไดโนเสาร์เต่าล้านปีน
ๆเออ
ไดโนเสาร์เต่าล้านปีหินดำคำดิบ มีอยู่นี่เต่าล้านปีอยู่นี้หินดำแม่นสะเก็ดดาวเขามี
อืม นี่คือเตาล้านปีจริงๆ อื
แห่ธาตุทองคำเขามีในนี้มีอยู่ในนี้ซึ่งว่ามี
ม อืม อืม
สี่คำค้นเฉพาะอยู่ในนี้แม่น ไดโนเสาร์เต่าล้านปีเต่าในยุคไดโนเสาร์หินดำ
เต่าร้อยกว่าล้านปี
สะเก็ดดาวหรือว่าพี่น้องของเขาเอิ้นอุกกาบาตคำดิบมีแห่ธาตุที่ขุดค้นอยู่วิรบุรีเฮาไดโนเสาร์เต่าล้านปี
อ๋อคำดิบ ไดโนเสาร์ เต่าล้านปี
หินดำ
หินดำคืออุกกาบาต
คำดิบ
คำดิบคือแร่ทอง
มา
อยู่ที่นี่
แมน
โอ้ครบเลย
มีในถ้าต้องการมาจับให้เบิ่งได้
<laughs> โหคุณ ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
ตัวนี้มันสิ้นส่วนแขนแข้งขาพวกตัวนี้สุด
โอ้นี่เช่นเดียวกันนะ
แม่น
แขนขาอ๋อข้อต่อโอ้ตัวนี้ใหญ่เด้ นี่เท้าคุณเท่าตัวผมเลยนะ
ตัวนั้นก็ขาใหญ่ตัวนั้นนะ
<laughs> นี่ อ๋อนี่ ในหนังเรื่อง Jurassic Park ครับคัดพันนี้
อันโซโลโปด
นี่พันใหญ่เด้ผัดกินพืชสัตว์กินพืช
แมน คอยาวหางยาวกินพืช
คอยาวกินพืชนี่อยู่ในหนัง Jurassic Park เลยนี่คือเพียงแค่ท่อนขานะ ข้างเดียว
กกขาหลัง
ขาหลัง โห คุณดูข้อต่อ
กระดูกหางสี่สิบท่อนครบถ้วนเลย
อ๋ออยู่นี่เหรอกระดูกหางเหรอฮะ
แมนกระดูกหางแต่ต้นจนถึงปลาย สี่สิบท่อน
โอ
แต่ต้นจ้นถึงปลาย อยู่ในสองตู้ตู้เขาน้อยเลยใส่สองตู้
อ๋อสองตู้นี่คือส่วนหนึ่งในสี่นะ
แม่
<laughs> แล้วนี่อีกแล้วมีอีกสองตู้
นี่ละสองตู้นี่แหละนี่ตู้หนึ่งตู้สองนี่
อ๋อสองตู้นี่ อื ม โหสมบูรณ์มากๆเลย นี่เจอทั้งตัวปะ
แมน
เอามาโชว์เพียงแค่ส่วนเดียวแต่จริงๆแล้วเจอทั้งตัวเลย
คือว่าเกือบครบซะบ่ว่ากันตัวบกครบบ่ได้เบิดบ่ได้ครบร้อย
หน่อยประมาณ
ต้น เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็หลายเลยเด้
ตัวจุดอ่อนของการขุดค้นกระดูกไดโนเสาร์ส่วนหลายมันเฮาบ่ได้กระโหลกหัวเพราะมันบางหลายเวลาอนามัยจากสั้นหินมันแตกเบิด เฮาบ่ได้
กะโหลกเนี่ยจะบางที่สุด
มันบางหลาย
อ่าจริง
แขนขามันจะใหญ่
โดยกะโหลกก็คือเป็นเพียงแค่ผนังบางๆ
แม่น
ใช่ปะแต่ถ้าเกิดกระดูกเนี่ยก็จะอยู่คงทนเป็นล้านล้านปีและอันนี้เนี่ยตู้นั้นเด้อ
แม่น แม่น
ช่วงนี้เท่านั้นเองนะ อ๋อนี่คือเราเจอเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แม่น
บางส่วนเนี่ยเรายังบ่ได้
แม่น
อ๋อชัดเจนนี่คือหินดำหินดำคืออุกกาบาตเด้อ โอ้โห
นี่มันคำดิบอันนี้นะ
คำดิบรู้ได้ไงพี่มันเป็นก้อนหินธรรมดานั่นน่ะ
แม่น แม่นแต่ขุดค้นอยู่บ่อคำ
จับได้บ่
จับโลด
คือข้างในจริงๆนะคือทองคำ
แม่น
แต
แห่ธาตุทอง่คำหลังจากหลังจากนั้นเพิ่นจะเอาตัวนี้มา สกัดมันแตกเพื่อที่มาแยกธาตุมันแตกขึ้นแนวนี้นี่เขาจะเห็นเป็นเม็ดคำเวลาออกแดดมันจะเหลือมยิ้มแย้มยิ้มแย้มนี่
โดย อืม
อันนี้มันอันนี้มันคอปเปอร์ออแห่ธาตุภูเขาไฟอันนี้นะ
นี่หินภูเขาไฟ
แห่ธาตุ
แร่ธาตุ
แม่น
อืม หินแร่ธาตุภูเขาไฟ
อันนี้มัน มะละคายสีเขียวเสื้อของทองแดงอันนี้นะ
ยังไงนะครับ
มะละคายมะละกิก
มาลาคายเป็นแร่ของทองแดง
เสื้อของทองแดง
เป็นชื่อของทองแดงอืม อืมฮึ โหได้เรียนรู้เยอะมากๆเลยอุกกาบาตที่มันคือตกลงมาลงมาบนพื้นโลกนี่แหละ
แม่น แม่นตกมาบนพื้นโลก
แล้วมันก็ไม่ได้สลายไปมันก็
แม่น
ลงดินนั่นแหละอืม
ตกนี้ก็เปิดแตกเป็นหมุนตัวยังไปก็ก้อนใหญ่เพิ่นสิงามมาตกมาจะตกเสดินเพิ่นมีการกระทบบนแตก
โดย
ตกเสน้ำเนี่ยน้ำเป็นตัวห้องหับมันจุ่มลงไปเลยได้น้ำห้องหับมันบ่แตกนี่มันเกลี้ยงงาม
อ่าโดยมันเกลี้ยงน้ำเนาะอันนี้อีกพันหนึ่งเลย
แม่นต้นเขาได้อยู่บ้านกระลืมเมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตเฮาอันนี้นะ
โอ้ยนี่นี่สัตว์กินเนื้อด้วย
ตกกินปลา
ตัวกินปลาเหรอ
เนี่ยต้นนี้เขาได้เด่นกว่าหมู่ต้นแม่นเขาได้กระโหลกหัวตัวตัวที่เล็กตัวกินเนื้อนี้
อันนี้ได้กระดูกหัว
นี่นี่แม่นสิ้นส่วนกระโหลกหัวเพิ่นอันนี้นะ อันต้งขมองอันนี้นะเห็นบอกมันจะบางบางบอบบางที่สุด
โดย
จนเอาได้ยากตัวนี้นะ
อืมอ่าโอ้โหคุณ
ตัวนี้แขวของแท้เลยหรือว่าฟันของแท้เนี่ยนะ
อืมขอจับเด้อ
จับโลดจับโลด
คุณผมไปทุกพิพิธภัณฑ์นะผมไม่เคยได้สัมผัสได้เคยเข้ามาชิดใกล้อย่างนี้เลยไม่เคยได้รู้เลยว่าเนื้อเป็นยังไงเลยนะ โอ้แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้สัมผัสนะครับแต่สิ่งที่ผมสัมผัสเนี่ยเพื่อที่อยากจะบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าความรู้สึกในการจับต้องเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะโดยทั่วไปนี้เขาก็ไม่ได้แบบเปิดให้ทุกคนได้จับนะครับ
ตัวที่เล็กแขนมันจะน้อยๆเด้
โดย
ตัวสิ้นแขนมันตัวกระดูกแขนใหญ่อันนี้
จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเราขุดค้นพบอยู่ในที่เดียวกันนั่นแหละอยู่ในอยู่ในตำแหน่งนั่นแหละแต่เผอิญว่าถ้าสมบูรณ์เราจะมาประกอบกันแต่ถ้าเกิดว่าชิ้นใดที่มันหลุดและแตกสลายเราจะเก็บมารวบรวมไว้
แมน ครับ แต่ว่ากระดูกเขาก็มันมีลายอันนั่นอยู่คือตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มันกระดูกเขามีตัวนี้คือกัน
โอ้เนี่ยนะ เพราะว่าการขุดค้นพบเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าชิ้นนั้นจะเป็นยังไงมันมันดินเนี่ยมันดินมันทรุด
แมน
มันก็ถูกทำให้บดอัดอะไรบางอย่าง
แตกแตกแมน
แตกหักได้ อ่า
ตัวนี้กระดูกมันก็อันนี้มันกระดูกสิ้นส่วนแขนขาเป็นอันนี้นะ กระดูกก้านคอ กระดูกแขนกระดูกขากระดูกหางกระดูกสันหลังอันนี้นะ
อื
กระดูกกระโซ่งกระดูกคอต่อเป็นนะ
ม อืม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 พอจะรู้นะอันนี้เนี่ยพอจะรู้เราก็มาต่อกันได้
แมนแมน
นะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน
ในก้านคอตัวนี้นะ
อืม นี่ความยากอยู่ตรงคนที่ขุดเลยนะ ข้าเจ้าจะต้องแบบ
จะเพี้ยนที่สุด
น้อยค่อยๆเลยเด้
แม่น
อืม แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีเนี่ยอาจจะขุดเข้าไปลึกลงไปเป็นเม็ดเม็ดใช่ปะ
ตัวลึกเป็นสองสามเมตรก็มีตัวตื้นๆก็มีความอิงกำเสาะเจือนของหน้าดิน
อ่า อ่าอ่า กระดูกไดโนเสาร์ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สะหวันนะเขตนะจะมีเฉพาะที่พันนี้เท่านั้นตู้นี้เอง
เจ้า ซึ่งต้นนี้มันป้ายโฆษณาเขาถึงเขามีในนี้
อืมอ่าหกหกพันนี้
แมนต้นนี้เขามี
อื ม ตัวนี้ที่เราเห็นนั่นคือไดโนเสาร์คอยาวหางยาวเด้
แมน
อันนี้คือไดโนเสาร์ชนิดกินชิ้นคือกินเนื้อ
ตัวที่รถ กินซีนตัวเห็นอยู่ในตัวนั้นแหละในตู้
คือตัวนั้นอ๋อตัวกินเนื้อเด้
มัน แมนต้นชิตาโกซอมันต้นน้อยๆนี้
ไอตัวนี้ อ่าไอตัวนี้คือนกแก้วเมื่อกี้ที่เราเห็น
แมนต้นนี้อีโกโนดงตัวนี้นะ
อ่า ตัวนี้คือว่าพวก
ตัว
ชนิดคอสั้นหางสั้น
ตัวน้อยๆแม่แม่ตัว
ตัวน้อยอืมตัวนี้คือ
น้อยๆนี่อีก นี่แม่นชนิดซบเป็ดฮาโดรซอร์
สเปด อืม
นี่ชนิดสไปโนซอร์นี่
ชนิดหัวอะไรเนี่ย
หัวเข่
หัวแข่อื
หัวจระเข้นั่น
มหัวจระเข้ อ่าหกชนิดนี้หกสายพันธุ์นี้เจออยู่ที่สะหวันนะเขต
แมน แมน
ไอตัวหางยาวคอยาวที่อยู่ในเรื่องจูราสสิกพาร์คเนี่ยห้องเดียวเก็บไม่หมดเลย
แมน แมน
เมื่อกี้นี่คือขาหลัง
แมนตัวนี้ขาหน้า
อันนี้อีกห้องหนึ่งคือขาหน้านะ
ขาหน้า
ขาหน้านี่คือสองท่อน
แมน
ใช่ไหมฮะนี่ท่อนบน ท่อนน่องละกัน
แมน
นี่ท่อนขา
อืม แมน
โหกระดูกคอขนาดนี้ คอมันต้องเท่านี้แน่
แต่ขนาดเคี่ยวแห้งหลายๆล้านปีได้จึงยังเหลือซ้ำนี่นะ
<laughs> โอ้
แต่ถ้าอยู่ใหม่ๆสิใหญ่ซ้ำแล้วก็ยังน่าคิดอยู่
โอ้โห โอ้นี่ใช่ข้อต่อคอยังอยู่เลยเด้
แม่นั่น
อ่า อ่าใช่เลย
แต่ตีแม่สิ้นส่วน กระดูกสะโพกเบื้องซ้ายเบื้องขวา
อืมตัวนี้สะโพกเบื้องซ้ายเบื้องขวา อ๋อครบเลยดิ
แม่น
อืมเออจริงสลับด้านเลยเด้เนาะ
แม่นเบื้องซ้ายเบื้องขวา
นะ เบื้องซ้ายเบื้องขวา อืมครบเลยแต่อ่าพันนี้น่ารักเด้อไม่ได้ไม่ไม่ได้กินเราเด้อ
แม่ โอ
ขอให้อยู่เด้อ
้ แม่นเพิ่นต้นตัวเพิ่นกินพืชใจดี
เข้าใจดี อ่าเปรียบเสมือนปลาโลมาแล้วกัน
แม่น
ใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเกิดได้พันกินเนื้อเนี่ยคือปลาฉลามเลยเด้อ อ่าโอเค
จะน่ากลัวตัวนี้
น่ากลัวนะ
ตัวนี้น่ารักอันนี้นั่น
<laughs> ตัวนี้น่ารักอ่าแต่ตัวใหญ่ยังไงผมก็ไม่รักเด้อ
ตัวนี้สิ ย่านบ่มันน่าย่าน
<laughs> มันใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าช้างประมาณกี่เท่า
สี่เท่า เพราะว่าสร้างประมาณสองต้นห้าสองต้นถึงเพราะว่าต้นนี้แปดห้าสิบต้น
อื
ลื่นสร้างสี่เถื่อ
ม อืมใหญ่กว่าช้างสี่เท่า
แมนต้น
จริงๆนะผมเข้ามานี้ผมก็ยังตื่นเต้นนะ มีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้เข้าเข้าใกล้ชิดขนาดนี้ถ้าเกิดเด็กๆได้เข้ามาเห็นแต่รูปภาพนะผมก็เห็นเด็กเดี๋ยวนี้ก็เห็นแต่รูปภาพไปเล่นของเล่นนะแต่ถ้าเกิดได้มาเจอของจริงผมว่าเขาจะ
เจ้า เจ้า
ตื่นเต้นน่ะของจริงอ่ะ
ตื่นเต้นแม่
นะอยากให้เด็กๆเขาได้แบบเรียนรู้เลยนะเข้ามานะเข้ามาชมกันนะที่นี่นะโอ้เข้ามาแค่แป๊บเดียวนะผมก็ได้เรียนรู้เยอะเลยนะ
เจ้า เจ้า
<laughs> โอ้งั้นแสดงว่าพี่นี่ต้องศึกษามาแบบอย่างเยอะมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยพี่
จ้าขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆจ้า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 
ขอบคุณมากๆขอบใจหลายโอ้ขอบคุณมากๆโอ้วันหลังเนี่ยผมจะต้องมาขอ
จ้าจ้า
ขอพบพี่อีกนะเรียนรู้อีก
ก็เป็นยังไงทอดทอดบทเรียนกันระหว่างอ้ายผู้สองน้องผู้หนึ่งเจ้า
<laughs> โดยขอบใจเด้อ
บ่มันจะเกิดคนคอยสิฮู้เบิดหลายๆก็เขาก็แปะได้ศึกษาเรียนรู้มาแต่บ้านเจ้าคือกัน
โดย
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยขอบใจ โดย นี่แหละครับสะหวันนะเขตหนึ่งในสี่เบิ่งนะฮะ หอพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่สะหวันนะเขตอยู่ในตัวเมืองเลยคุณคุณเข้ามาเที่ยวเล่นในตัวเมืองแวะเข้ามาเลยนะครับที่นี่ครับหอพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ครับคุณเข้ามาเอา ลูกๆ เอาน้องๆหน้าเข้ามา ผมเชื่อว่าเขาชอบมากครับที่นี่ฮะแล้วผมก็เห็นว่าฝรั่งเนี่ยเข้ามาเนี่ยเรื่อยๆเลยนะฮะเข้ามาเมื่อกี้ก็เข้ามาเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ประเทศไหนบางประเทศอาจจะไม่มีก็ได้นะ แต่ว่า หก สายพันธุ์มากกว่านั้นอีกที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เจอที่สะหวันนะเขตครับ คราวหน้านะครับ ถ้าเราจะไปไหนเราจะไปทำอะไรช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดีครับพี่สบายดี
จ้าจ้า
สวัสดีครับ